ไอ้งวดที่แล้วพลาดนะดูที่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดมันไม่เคยพลาดแต่งวดที่แล้วพลาดอ่ะ
สามตัวเหรอครับลุง
สามตัวมันไม่เคยพลาดเลยนะ
เพิ่งพลาดงวดที่แล้วนะครับ งวดนั้นผมก็มาดูกับลุงอยู่ครับ
ใช่
5กับ7ลุงบอกว่ามันจะมาสองตัวเลยนะเอาตัวนี้มาเสียบมันก็มีหนึ่งจริงๆครับลุง
เนี่ยมีสองคู่ไอ้งวดที่แล้วที่ตัวเองเอาไปนะเนี่ยนะ ที่517หรืออะไรอ่ะ
ครับ
517นะงวดที่แล้วผิดนะงวดก่อนไอ้ งวดที่แล้วผิด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ตัวเองทุกคนนะ
เดี๋ยวผมถ่ายหน่อยนะครับลุง
ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ นี่บนนะเนี่ยเนี่ยคือก็คู่นี้ก็คู่นี้เสียบกันเนี่ยคู่นี้เนี่ยคู่นี้ก็คู่นี้เสียบกันเนี่ยมันเป็นคล้ายๆว่า
ไหนครับ
คู่นี้02ตรงนี้27ออก702เนี่ยคู่นี้กับคู่นี้นะ
อ๋อ เดี๋ยวงวดนี้มี5กับ7แล้วครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะอี ล่างนั่นน่ะ
อ๋อไม่ใช่ ตัวไหนล่างตัวไหนบนครับลุง
นี่บนเนี่ยนะ57กับ73เนี่ยนี่ไปเสียบกันนะไปเสียบกันดูแต่
อ๋อ57กับ73
ถ่ายยัง
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับลุงเดี๋ยวผมดู
ถ่ายยังไง
ครับเดี๋ยวกำลังจะถ่ายครับ57กับ73เนี่ยครับลุง
ไม่ใช่ก็เนี่ยถ่ายไปเลยเนี่ยแค่นี้นะแล้วเอาแค่นี้เนี่ยไม่ต้องไปข้ามไปนู้น
สูตรลุงล็อกลุงนะครับลุง
ตรงนู้นไม่ต้องเอาไปแค่นี้
อ๋อ
ไม่ต้องเอาไปนะเนี่ย แค่นี้เนี่ย
ครับ แล้วตัวล่างนะครับลุง
ล่างมันก็อยู่นี่นะ ล่างก็เอาตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องเอาตรงนี้เนี่ย นี่ย่อแล้วเนี่ยย่อแล้วเนี่ย
ตัวไหนครับ
นี่นะนี่นะนี่นะเอาสองตัวนี่มาเสียบไปตรงนี้นะเนี่ยเสียบกันเนี่ย
ล่างนะครับลุง
ฮะ
ล่างนะครับ
ล่าง
34812เนี่ยครับ โอ้งวดที่แล้วมันก็ถูกนะครับลุงเนี่ย
บอกก็ถูกมันตลอดงวดที่แล้วเราก็ถูก
07
ก็ต่างกับบนเนี่ยมันยังไม่ผิดเลยนะ
เอาแสดงว่างวดนี้ศูนย์ไม่มาเหรอครับลุง
มันไม่มีของเราไม่มีอ่ะ
อ๋อครับ